เมืองพ่อขุนเปิดงาน ข่วงพญาทุ่งต้อม สืบสานภูมิปัญญา ที่วัดทุ่งต้อม ตำบลศรีดอนชัย อำเภอเทิง จังหวัดเชียงราย นายภาสเดช หงส์ลดารมภ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย เป็นประธานเปิดงานข่วงพญาทุ่งต้อม เกษตรอินทรีย์วิถีพุทธ สืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่น ต่อยอดสู่เกษตรอินทรีย์วิถีใหม่ สร้างตลาดตอบโจทย์แผนชาติอย่างยั่งยืน โครงการดังกล่าวจัดโดยสำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดเชียงราย ร่วมกับสำนักงานเกษตรจังหวัดเชียงราย มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง และมูลนิธิวนเกษตรอินทรีย์ ได้ร่วมกันจัดงานนี้ขึ้นมาเพื่อต่อยอดภูมิปัญญาท้องถิ่น โดยมีชุดภาคีมาร่วมงานทั้งภาครัฐและเอกชน องค์กรพัฒนาเอกชน สถาบันการศึกษา และวิสาหกิจชุมชนด้านการเกษตรอินทรีย์ในอำเภอเทิง ได้มาร่วมกันอย่างคับคั่ง สำหรับกิจกรรมพิเศษภายในงานประกอบด้วย ขันโตกอินทรีย์ที่มีอาหารวัฒนธรรมพื้นถิ่นที่ทำจากวัตถุดิบไม่มีการใช้สารเคมี เช่น ลาบปลานิล แกงแคผักอินทรีย์ ลาบหมูดำ และผักอินทรีย์พื้นบ้านหลากหลาย มีขันโตกยักษ์ที่ใส่อาหารเลี้ยงคนมาร่วมงาน และภายในงานยังมีกิจกรรมแข่งขันลาบปลานิล ซึ่งเป็นอาหารพื้นถิ่น การประกวดกระเช้าผักอินทรีย์ รวมถึงการประกวดร้องค่าว ร้องจ๊อย ซึ่งเป็นศิลปะการร้องเพลงพื้นบ้านล้านนา และยังมีนิทรรศการความรู้ต่างๆ มากมาย วลิศรา ทินนา นิว 108 มวลชนทีวี และนิวมหาชนภาคเหนือรายงาน